วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดี โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
สวัสดีครับผมตั้ม วราวุธครับเจอกันทุกเช้าวันอาทิตย์ สิบโมงตรงแบบนี้ทางหน้าจอช่องวันสามสิบเอ็ดกับรายการที่จะมาสร้างความสุขให้กับคุณผู้ชมผ่านเสียงเพลงลูกทุ่งในรูปแบบการแข่งขันที่คุณจะไม่ได้มาแข่งขันเพียงลำพังนะครับเพราะคุณจะมีศิลปินดังมาสู้เคียงข้างไปกับคุณด้วยครับนี่คือรายการนักสู้คู่ดาว
กติกาของนักสู้คู่ดาวเราจะมีนักสู้จากทางบ้านสองคนที่ต้องมาดวลกัน โดยแต่ละคนจะสามารถเลือกศิลปินปริศนามาร่วมทีมได้ฝั่งละหนึ่งคนจากดวงดาวปริศนา ดวลกันสองยกแข่งแบบเก็บสะสมคะแนน ยกแรกนักสู้ทางบ้านต้องแข่งกันเอง ยกที่สองจะเป็นการดวลของศิลปินผู้ช่วยที่ต้องทำคะแนนให้ทีมชนะให้ได้ ฝั่งไหนคะแนนรวมมากกว่าจะได้ครองบัลลังก์แชมป์ที่จะมีสิทธิ์สะสมเงินรางวัลในรอบแจ็คพอตทุกครั้งที่ชนะทันที เอาล่ะเมื่อแชมป์ของเราพร้อมผู้ท้าชิงก็พร้อมคณะกรรมการที่จะมาตัดสินทุกการต่อสู้ของเราทั้งคุณจิ้งหรีดขาว วงศ์เทวัญพี่จตุรงค์โพธารามและครูสลาคุณวุฒิก็พร้อมเช่นกันดังนั้นเรามาเปิดการต่อสู้นี้กันได้เลย
เอาละฮะและตอนนี้ครับแชมป์สองสมัยอยู่กับเราตรงนี้นะครับรุ่งนครพนม
และนี่แหละครับแชมป์ของเรารุ่งนครพนมหนุ่มน้อยหน้าหวานดีกรีนักมวยเก่าแต่ปัจจุบันลูกคอกระเซาเสียงดีเอาเรื่องทีเดียว ที่ตอนนี้เดินหน้าป้องกันแชมป์มาได้แล้วถึงสองสมัย
การเป็นแชมป์เนี่ยยากแล้วแต่การรักษานี่ยากกว่ามันต้องฝึกฝนมากกว่าเดิมทุกที่ในบ้านเนี่ยก็จะเป็นที่ซ้อมร้องเพลงของผมเลยไม่ว่าจะเป็นตอนให้อาหารหมูก็ต้องร้องก็ให้อาหารปลาก็ร้องเพลงอะไรเงี้ยออกกำลังกายก็ยังร้องเพลง
แม่เรียกว่าซุ่มฟิตซ้อมกันอย่างหนักหน่วงขนาดทำสวนก็ยังร้องเพลงไม่หยุด
ที่ผ่านมาก็สนับสนุนตลอดฮะนะครับมีเวทีที่ไหนเนี่ยเขาก็อยากจะขึ้นร้องเพลงเราก็พ่อกับแม่ก็เลยพาไปแล้วพาไปขอขึ้นเวที
เห็นที่การเก็บเงินเพื่อครอบครัวที่รุ่งรักก็อยู่ไม่ไกลแน่นอน
ถ้าได้เป็นแชมป์สมัยที่สามนะครับผมก็จะสะสมเงินรางวัลตัวนี้แหละเอาไปให้พ่อกับแม่เพื่อไปจ่ายหนี้สหกรณ์ที่กู้ยืมมาทำไร่ทำนานี่แหละครับผมก็จะทำให้มันเต็มที่ที่สุดครับ
น่ารักขนาดนี้ยังไงก็ฝากพี่ๆน้องๆและแม่ทั้งหลายเป็นกำลังใจให้แชมป์ของเราด้วยนะครับ
เป็นไงคุณลุงแชมป์สองสมัย
ครับก็ดีใจครับผม
มีไปฝึกซ้อมเพิ่มเติมไหมเพราะคุณได้เปรียบนะเพราะว่าสองรอบที่ผ่านมาเนี่ยคุณได้คอมเมนต์จากคณะกรรมการไปแล้วคุณได้เอาไปต่อยอดอะไรไหม
ครับ ก็ที่ครูสลาบอกว่าให้ให้ออกอัดพลังเสียงไม่พออะไรเงี้ยครับ
ครับ
เราก็เลยแบบหัดร้องเปิดปากมากขึ้นอะไรเงี้ย
ลองเปิดปากมากขึ้นดันพลังขึ้นมามากขึ้นเอาล่ะเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่าวันนี้คุณจะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ที่จะมาโค่นแชมป์คุณได้ไหมและนี่คือคนที่จะมาสู้คุณในวันนี้อายจริง
ใช่ครับ
เอาล่ะครับมาถึงผู้ท้าชิงของวันนี้ที่รุ่งต้องเจอนี่คือสาวน้อยยอดกตัญญูที่เดินทางคว้าฝันมาตั้งแต่เด็ก
สวัสดีค่ะ ไอจริงๆค่ะ นางสาวณชดากุลกัน อายุ ยี่สิบสอง ปี ปัจจุบันเป็นสาวน้อยรถแห่ภาคกลางค่ะ จุดเริ่มต้นที่มาเป็นนักร้องรถแห่นะคะ โดยที่บ้านเนี่ยทำเวทีแสงสีเสียงก็จะซึมซับเกี่ยวกับการร้องเพลง แล้วก็ร้องเพลงมาตั้งแต่สามขวบเลย รายได้นะคะ จากการออกงานต่างๆของหนูเนี่ยถือได้ว่าทุกบาททุกสตางค์เนี่ยหนูเก็บเข้าครอบครัวหมดเลยค่ะ ให้คุณแม่ดูแลทั้งหมดเลย มารายการนักสู้คู่ดาววันนี้นะคะถ้าหนูได้เงินรางวัลไปเหมือนเดิมค่ะ ให้แม่ค่ะ
เรียกว่าเธอก็เป็นลูกที่ทุ่มเทและตั้งใจที่อยากให้ครอบครัวได้สบาย และเพื่อเป้าหมายนี้วันนี้เธอจะล้มแชมป์คว้าฝันได้หรือไม่มาดูกันได้เลย
สวัสดีค่ะ
ชื่ออายแต่ว่าไม่อาย วันนี้จะมาโค่นแชมป์เรา เคยเห็นฝีไม้ลายมือของเขามาก่อนไหม
เคยเห็นค่ะ ก็ติดตามผลงานของน้องมาตั้งแต่แรกเลยค่ะ
นั่นหมายความว่าวันนี้เราทำการบ้านและเตรียมตัวมาเพื่อโค่นแชมป์
พอสมควรค่ะ
พอสมควรอ่ะเดี๋ยวรู้เลยว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรตอนนี้ให้อายจริงๆประจำที่ครับ คุณผู้ชมครับถึงเวลาที่เราจะมาทำความรู้จักกับดาวปริศนากันแล้วครับและนี่คือดาวปริศนาทั้งสามประตูครับ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจของคุณว่าคุณจะเลือกใครมาสู้เคียงข้างคุณผมจะมีตัวช่วยให้ เริ่มที่ประตูหมายเลขหนึ่งครับดาวปริศนาประตูหมายเลขหนึ่งครับ คุณอยู่วงการบันเทิงนี้มากี่ปีแล้วฮะ
อยู่มาเยอะนี่เดินไปเดินมาเนี่ยนะ
อยู่
เขาไหว้หมดทุกคนนะ ที่นั่งอยู่ใต้ศาลพระภูมิ
รุ่นใหญ่ ผมก็นึกว่ารุ่นใหญ่แล้วสรุปว่าพี่เนี่ยอยู่วงการมากี่ปีแล้วฮะ
รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ได้แล้วผมไลน์ไปบอก
อ่ะดาวปริศนาประตูหมายเลขสองครับอยู่วงการนี้มากี่ปีแล้วฮะ
โอ้อยู่มานานมากเลยค่ะ หนูจะจำไม่ได้แล้วว่าอยู่กี่ปีอะ
อยู่จนจำไม่ได้เลยนี่ระดับศิลปินแห่งชาติเลยป่ะครับเนี่ยวันนี้ที่มา
ใกล้ละ
ฮะ
ใกล้ละ
ใกล้แล้วใกล้ได้รับรางวัล
ใช่
น่าจะเป็นรุ่นใหญ่กันทั้งหมด น่าจะไม่ได้อะไรแล้วล่ะจากประตูนี้ ไปดาวปริศนาประตูหมายเลขสามเลยครับดาวปริศนาประตูหมายเลขสามครับอยู่วงการบันเทิงมานานหรือยังเอ่ย
ไอ้นานไม่นานนะผมอาจจะจำไม่ได้นะครับแต่แน่ๆตอนที่ผมเข้ามาอยู่กรุงเทพใหม่ๆตอนเข้าวงการตอนนั้นยังไม่มีภูเขาทองอะครับประมาณร้อยกว่าปีแล้วครับ
<laughs> เออเอากวนกันเข้าไปถามอะไรก็ไม่ได้ข้อมูลเลยแล้วแบบนี้คนแข่งจะเลือกกันได้ไหมล่ะเนี่ยปะโถเอ้ย
อีกหนึ่งตัวช่วยเนี่ยผมจะให้เขาร้องเพลงคนละหนึ่งเพลงประตูหมายเลขหนึ่งครับผมขอเพลงจากคุณหนึ่งท่อนครับ
ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วมันตื้นตันเกินอธิบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เสียงยังกับพี่เบิร์ดใครกันล่ะเนี่ยเอาเป็นว่าช่วงหน้ามาฟังกันเต็มๆห้ามพลาดนะ